สวัสดีค่ะ วันนี้ส่ง fmworld นะคะ ห้าสิบ แรงที่กำแพงเพชรค่ะ นี่นะคะบ้านลูกค้าค่ะ อันนี้พี่อ้อค่ะ <laughs> พี่อ้อแล้วก็น้องชายของ น้องชายของพี่รังสรรค์เจ้าของรถค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ อันนี้เป็นคุณพ่อค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคุณพ่อ อันนี้พี่รังสรรค์ค่ะ เดี๋ยวพี่รังสรรค์จะ ลองรถแล้วก็ใส่โรตารี่เลย เจ้าของรถนะคะ พี่รังสรรค์เดินทางไปกับคุณอ้อค่ะ เดินทางไปเลือกไปชม ไปลองเองเลยค่ะ ที่อำเภอโชคชัยนครราชสีมา ได้ค่ะ test เลยค่ะ พี่รังสรรค์ test รถได้เลย ค่ะสวัสดีค่ะ พี่รังสรรค์พี่อ้อพี่ประโชติ วันนี้นะคะซีอ่ะมาส่งรถ fmworld ตัว ห้าสิบ แรง ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ บ้านพี่รังสรรค์กับพี่อ้ออยู่ในใจกลางเมืองของกำแพงเพชรเลย หาง่ายมากๆ พี่รังสรรค์กับพี่อ้อเพิ่งไป ดูรถที่อำเภอโชคชัยโคราช เมื่อ สามวันก่อน
ใช่ใช่วันที่สิบสี่
อันนี้สามวันก่อนนี้เองนะคะแล้วก็ปรากฏว่า
ใช่ครับ
คือใจร้อนค่ะ ลูกค้าต้องการรถเลย แล้วก็เอาโรตารี่มาด้วยของสยามสโตล่านะคะ นี่ค่ะของสยามสโตล่า
ครับ
ซีกับน้องนะคะ ก็เลยนำรถ มาจัดส่งให้ออกมาตั้งแต่ตีห้าเลย ของเราจัดส่งทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลนะคะ พี่รังสรรค์กับพี่อ้อทำไมมั่นใจยังไงตัดสินใจเลือกของพวกซีให้มาส่งดูแลคะ
อืม ก็อันดับหนึ่งก็ ชอบในรูปร่างแล้วก็มั่นใจในคุณภาพเนาะเออครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เพราะเขาลองทดลองขับแล้วไงชอบ
ทดลองดูแล้วโอเคใช่กำลังกำลังดีมาก
ไปลองเองเลยนะคะ คือคลิปของพี่รังสรรค์กับพี่อ้อ พี่ประโชติตอนที่ ใช้ตัว กระบอกยกคู่อ่ะมีคนเข้าไปดูตอนนี้ซีลงแค่ ชั่วโมงแรกนะคะคนเข้าไปดูเกือบ หกพัน คนแล้วอะค่ะ คือคือคนดูเยอะมากๆใน TikTok ของอาณาจักรแทรคเตอร์นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับซีใน YouTube อาณาจักรแทรคเตอร์ด้วยนะคะหรือมีอะไรอยากให้ซีดูแลไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวหรือว่า fmworld ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น ร้อยสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ ติดต่อหาซีได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะคะขอบคุณพี่รังสรรค์กับพี่อ้อมากๆที่ให้พวกซีดูแลรับรองว่าไม่เสียใจภายหลังแน่นอนค่ะพวกเราอยู่ในวงการรถไถมาห้าสิบปีแล้วมีอะไรโทรหาซีได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ